โอเคครับตอนนี้ขอสมาชิกทีมมหาเมฆหน่อยครับทีมมหาเมฆนะครับสมาชิกทีมมหาเมฆมาที่หน้าเวทีเลยนะครับเพื่อเตรียมตัวรับรางวัลจากพี่ไบร์ทนะครับ โอ้โห ทีมมหาเมฆมายืนเรียงกันตรงนี้เลยครับมายืนเรียงกันตรงนี้เลยมหาเมฆเสื้อสีน้ำเงินนะครับแหมต้องถือว่ามหาเมฆนี้ทำผลงานได้ดีทีเดียว นะครับและนี่ทางฝั่งของไบร์ทนะครับเดี๋ยวพี่ไบร์ทจะมอบรางวัลให้นะครับ มหาเมฆยืนต่อแถวกันต่อแถวตอนลุกมา ต่อแถวตอนลุกมาหมดหรือยังอันนี้ด้วยเหรอนี่ก็มหาเมฆใช่ไหมงั้นมาเลยมาด้วยกันเลย มา หมดหรือยังตรงนู้นด้วยที่นั่งอยู่มหาเมฆลุกมาลุกมา อ่ามหาเมฆคนหน้าเลยก็ได้ครับขยับมาขยับมาตรงกลางนะครับรับของรางวัลจากพี่ไบร์ทครับ เย้ขอเสียงปรบมือให้มหาเมฆหน่อยครับทีละคนเลย อ่ะพอเสร็จปุ๊บเดินออกเลยคนใหม่มาเสียงปรบมือเลยครับ ขอเสียงปรบมืออีกคนหนึ่ง นี่กองหลังตัวจงนะครับ อ๋อขอเสียงปรบมือให้กับคนนี้ด้วยนะครับ รับกันไปทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยโอ้โหตัวเล็กที่สุดเลย นะครับนี่สมาชิกทีมเดียวกันนะครับและนี่คนหนึ่งขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมเลยครับแล้วก็นะครับแหมขอบคุณพี่ไบร์ทด้วยของรางวัลด้วยครับเอ้ยไม่ใช่เหรออ๋อโอเค แหมนึกว่าจะได้รางวัลด้วยครับ ระหว่างนี้นะครับ ไบร์ทจะไปเปลี่ยนชุดนะครับเพื่อให้สัมภาษณ์กับทีวีพูนะครับแต่ว่าเราก็จะมีเกมนะครับเล่นกันนะครับเป็นเกมสนุกๆที่จัดขึ้นเพื่อแฟนคลับของไบร์ทเลยทีเดียวนะครับโดยเกมเกมนี้อย่างที่บอกไปนะครับจะมีชื่อเกมว่า